เปิดด้วยเสียงเบสเข้ม เสียงเครื่องบินพร้อมภาพเคลื่อนไหว ทุกคนเคยเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่บินกลางพายุ หยุดเรือศัตรูกลางทะเลลึกไหม ถ้ายัง วันนี้คุณจะได้รู้จักกับ นักล่าเงียบแห่งน่านน้ำเหนือ ปี 2026 ที่แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว NH90 Nordic Naval Helicopter ที่ถูกสร้างมาเพื่อสงครามกลางทะเลลึกโดยเฉพาะ บินเร็วดุดันและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต แล้วคุณรู้ไหมว่าราคาหนึ่งลำเกือบเท่าเรือรบทั้งลำ ยินดีต้อนรับสู่ Auto Carcrafted ช่องที่จะพาคุณไปพบกับพาหนะสงครามแห่งอนาคตทั้งบนบก บนน้ำและในอากาศ ถ้าคุณชอบอะไรที่แรงล้ำและโหดกว่าสมรรถนะมนุษย์ปกติ ที่นี่คือที่ของคุณ ตอนนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ NH90 เวอร์ชันสุดโหดที่ประเทศนอร์ดิกพัฒนาขึ้นในปี 2026 เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ทหารที่ทันสมัยและอันตรายที่สุดในโลก NH90 คือเฮลิคอปเตอร์แบบหลายภารกิจที่ถูกพัฒนาโดย NATO Helicopter Industry ซึ่งเป็นความร่วมมือของยุโรป เช่นฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี และเนเธอร์แลนด์ แต่เวอร์ชันที่เราพูดถึงในวันนี้คือ Nordic Naval หรือที่เรียกย่อๆว่า NH90 NFH NATO Frigate Helicopter ในปี 2026 NH90 Nordic ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่จากฟินแลนด์ สวีเดนและนอร์เวย์โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ทั้งหมดเช่นระบบ AI สำหรับตรวจจับเรือดำน้ำการควบคุมอัตโนมัติระดับ 5 ระบบหลบหลีกขีปนาวุธแบบใหม่และเรดาร์ 360 องศารุ่นล่าสุด ระบบตรวจจับใต้น้ำของ NH90 ปี 2026 ใช้โซน่าแบบจุ่ม Dipping Sonar และ Sonobuoy ที่สามารถระบุพิกัดเรือดำน้ำในระยะ 40 กิโลเมตรได้แม่นยำทำงานร่วมกับระบบ AI วิเคราะห์เสียงใต้น้ำแบบเรียลไทม์พร้อมส่งข้อมูลให้ศูนย์บัญชาการทันที เครื่องยนต์ของ NH90 Nordic ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ RTM 32201 9A ที่ได้รับการอัปเกรดเพื่อเพิ่มแรงขับเคลื่อนสูงสุดถึง 2,500 แรงม้าสามารถบินได้เร็วสุดถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินไกลได้ถึง 1,000 กิโลเมตร แบบไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ตัวโครงสร้างใช้วัสดุคอมโพสิตขั้นสูงซึ่งช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทานต่อแรงกระแทก รวมถึงติดตั้งระบบป้องกันแรงสั่นสะเทือนและเสียงเพื่อความนิ่งแม้บินในพายุหนัก ด้านอาวุธ อย่าคิดว่าเป็นแค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดา เพราะ NH90 สามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีทั้งทอร์ปิโดรุ่น MU90 จรวด Sea Venom และปืนกล 20 มิลลิเมตร อัตโนมัติพร้อมตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำแบบอัจฉริยะที่ยิงแล้วสามารถเปลี่ยนเส้นทางตามเป้าหมายที่เคลื่อนไหวได้ มีอะไรที่น่าทึ่งกว่านั้นไหม มีแน่นอน NH90 Nordic เวอร์ชัน2026 ยังสามารถลงจอดบนเรือรบทุกประเภทแม้ในสภาพคลื่นสูงระดับ 5 และสามารถซ่อมแซมตัวเองเบื้องต้นผ่านระบบ Maintenance Automation ช่วยลดภาระของช่างเครื่องและเร่งเวลาการกลับเข้าสู่ภารกิจใหม่ได้ในไม่กี่ชั่วโมง และระบบที่โดดเด่นมาก คือ cockpit อัจฉริยะที่ใช้จอโฮโลกราฟิกแสดงข้อมูลแบบ 3 มิตินักบินสามารถควบคุมระบบทั้งหมดได้ด้วยเสียง หรือ Gesture Control ผ่านถุงมือควบคุมพิเศษที่ออกแบบมาสำหรับภารกิจท่ามกลางอากาศแปรปรวนโดยเฉพาะ ในด้านความปลอดภัย NH90 มีระบบป้องกันตัวเองครบทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็น chaff flare radar jammer และ IR Suppressor เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากศัตรูโดยสิ้นเชิง ราคาของ NH90 Nordic เวอร์ชันปี 2026 อยู่ที่ประมาณ 83 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลำหรือราวๆ 3,000 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับเทคโนโลยีขั้นเทพขนาดนี้ หลายประเทศในยุโรปเริ่มสั่งซื้อเพิ่มเติมในปี 2026 นี้รวมถึงประเทศแถบน้ำแข็งที่ต้องการใช้มันในการลาดตระเวนท่ามกลางทะเลน้ำแข็งที่อันตราย ไม่ใช่แค่เรื่องการสู้รบแต่ยังรวมถึงภารกิจช่วยเหลือฉุกเฉินและต่อต้านการก่อการร้ายที่ต้องการเครื่องบินที่บินได้ในทุกสภาพอากาศ ไม่มีเฮลิคอปเตอร์รุ่นใดในโลกทำได้ครบเท่า NH90 Nordic อีกแล้วในตอนนี้ และนี่ก็คือสุดยอดเฮลิคอปเตอร์สงครามทางทะเลแห่งปี 2026 ที่อัดแน่นด้วย AI เทคโนโลยีระดับโลกและดีไซน์เพื่อโลกยุคใหม่หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Auto Carcrafted ไว้เพราะเราจะพาคุณไปไกลกว่าขอบฟ้า